วันนี้เป็นวันแรกที่กินเจนะคะ ตอนนี้เพออยู่หน้าร้านอาหารเจสองร้านติดกันเลยนะคะ อยู่ที่หน้าวีระราชค่ะ หรือว่าโรงเรียนเบตงวีระราชประสานนั่นเองนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นซาลาเปาเจนะคะ
เชิญชวนมากินเจที่เบตงนะคะ
นี่นี่ของชอบเลยโปรตีนเกษตรกับอันนี้อะไรนะพี่หยอง
อ่า
ฟองเต้าหู้
ฟองเต้าหู้
ใช่พี่หยองทำกับข้าวอร่อยมากอยู่ร้านรวงข้าว ฝากด้วยกุ๊กร้านรวงข้าว
ครับร้านรวงข้าวเนาะ
ค่ะ อร่อยอร่อย เฉาก๊วยเบตงก็มี คู่รักคู่รักกินเจไหมวันนี้วันนี้นะคะ เป็นเทศกาลอาหารเจวันแรกของเบตงค่ะ สวัสดีค่ะของแม่มากินเจเหรอคะ อุ้ยแม่สวยจัง เออ